มาที่นครราชสีมาค่ะ ถ้าปล่อยภาพนี้ไปเนี่ยจะโดนข้อหาละเมิดสิทธิของผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาหรือเปล่า
ครับ
ฉี่แตก
ทำไมอ่ะ
คือพอโดนเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมปุ๊บฉี่ใส่เจ้าหน้าที่เลยคุณผู้ชม
อ๋อ
กำลังพูดถึงงูค่ะ งูเหลือมนะคะ ยาวสามเมตรสามสิบเจ้าหน้าที่ตอนที่ได้รับแจ้งก็รีบเข้าไปไอ้ตรงนี้มันรกๆมันก็เข้าไปหลบอยู่แต่เจ้าหน้าที่เจอค่ะแล้วดึง จังหวะดึงเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่ดึงหางอยู่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปต้อนหัวอยู่ ปรากฏมันฉี่ใส่เจ้าหน้าที่ที่ดึงหางปิด ใส่ออกมา
อืม
มันอาจจะตกใจหรือไม่ยังไง ไม่เคยเจอไม่เคยรายงานข่าวว่างูฉี่ใส่เจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะ
ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วฉี่ใส่ซะเลยเออ
โอ้แล้วมันก็ฉี่ใส่เจ้าหน้าที่เนี่ยสุดท้ายเขาเอาออกมาได้นะคะ มาวัดความยาวซะหน่อยเจ้าหมาตัวนี้ขอมาดูหน่อยแหมพอเขาจับได้แล้วก็นี่เนี่ยจังหวะเนี้ยนะคะที่โดนฉี่ ที่พี่คนร้องโอ๊ยเมื่อกี้เนี่ยคือฉี่พุ่งใส่นะคะ ความยาวสามเมตรสามสิบเซนน้ำหนักยี่สิบกว่ากิโลกรัมนะคะอ่ะก็เอาใส่ถุงปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะอันนี้อยู่ที่พื้นที่เทศบาลโพกลางที่นครราชสีมา